สวัสดีค่ะพี่น้อง ไม่ใช่
ไปกันก็เลี้ยงให้เขาส่งผู้เฒ่า
พี่น้องพี่น้องเบิ่งนี่แม่บักลอบบี้ นี่นี่นี่ ยาย นี่แม่บักลอบบี้ พี่น้อง ทองเบสกับแม่เฒ่า สีสง สีสง ส่งเมียกับเสือน้องเมีย โอ้ยรถลี่ เมืองทองเบสก็ยายไล่ สีหายเขา
คือบ่ได้เก็บมานำ
บักเจมันเลี้ยงหลาน
โอ้ยแม่เราเลี้ยงเลยหลาน
มันเล่นกับแฟนมัน
เขาไล่บ่หลีได้นี่ข้าวเหนียวแดง นี่เม็ดมันสีแดงไงหนุ่มก็เหยียบมันออก
เขาไลเบอรี่ปะ
เม็ดมันสีแดง
อีกวันเพิ่นล่ะ
ฮะ
ไปเยอะวันเพิ่นล่ะ แผนก
<laughs> ประแดกส่ง
ส่ งเรา
ถ้าคือหั่นสอบอ่ะนี่หั่นตัวติมันยังให้ได้บ่
ผมสารพัดเลยครับผมต้องบอก
มึงเด้อเบิ่งสูตรทองเบส
ถือทางเบียนได้บางเนี่ย
เออ กวดเขา
เป็นแนวนี้บ่
<laughs>
เขานี่มันอัน สุกรุ่นหมู่นะเขาแนวนี้ มันก็เลยได้ โอ้คือตอนนั้นเนาะให้แนวนั้นเนาะโอ้
แบบได้เวิร์กกว่ากันวะ
เอามากันแล้วแต่ผู้สนานแล้วแต่ผู้มัก
นี่พี่น้องนี่
ตอนนี้มันไก่เต็มเขาจะเอาตอน
สูตรทองเบสได้เนี่ย
เออคือตอนละ สูตรนี้ดีเว้ย
ผมว่าแม่ต้องมาจับอันนี้ครับ
<laughs> เออเจ้าต้องจับสอบตัวใหญ่ <laughs> พี่น้อง ธิดาพรก็ว่าสิเฮ็ดอยู่แต่ว่าเห็นทองเบสมาแล้วก็เลยส่งตัวแทน
มันน้อยยี่เพี้ยนส่งของประกวดเนี่ย
เออ <laughs> มันน้องกินเพียงส่งเขาประกวด
ขาปีนอีกแล้ว
อยากเป็นนี่
ต้อมบัดนี้ บาย
ก็บอกว่าดีพินกับเพื่อนผู้นึงล่ะ
<laughs>
เรื่องคู่เขา
ขันว่าค่าดีพี่ลุงเด้เนาะ เออ ก็เขาล่ะครับ เอาอีกบัดนี้ อันนี้เป็นเขาไรเบอร์รี่ค่ะพี่น้อง
แล้วคู่เขาไรเบอร์รี่
อืม
พอดีแล้วเอาเหือก่อนสิไปอาบน้ำหนาว สิอาบบ่ได้
ตามน้ำไหล
ไหลแล้วบ้าน
ยัง
เดี๋ยวสร้างน้ำไหล
ทาน้ำไหล
ไหล
น้องเนทไหนเสื้อใหม่ลูกเห็นยัง อ้าวไปถามยายดิ ซื้อเสื้อใหม่ให้หลานหน่อยยายเพิ่นจะเก็บไปใส่หลานก็หาบ่เห็น
ใช่เดี๋ยวนะ
เนี่ยย่องได้
<laughs>
ปีหน้านี่ก็ดีแต่นะ ท่านก็สอน
ได้ แล้วก็จะ บ้านก็จะ สอบเลย
ผมก็สอบใส่สิ
นี่ค่ะพี่น้องข้าวที่ตากไว้ส่วนที่เหลือนะคะ เมื่อวานเจมหน่อยก็โมเพิ่นกับพากันมาอั่น เฮ็ดหยังก็แม่
เอา
ขนเขาขึ้นเหล่านะคะ วันนี้ก็ ให้เขาอีก สุดท้ายแล้วบ่นี้ยาย
พญานมเราเหลือตักถึงรถไปขายโลด
ส่วนธิดาพรก็ให้กำลังใจค่ะพี่น้อง เอาวันนี้พี่น้อง สูตรมันไว้ก็สูตรมันต้องกินเพล
ไปเอามันก็เป็นสอบเป็นอ่อน
ผู้ชายอยู่นั่นนะมากวดใจกันเนี่ยมันแล้วไว้
งานกาศาสตร์
มื้อแรกสิพาไปรองานกาชาดที่ฟ้าวขึ้นได้ไหม
มันไหว
สูตรมันไว้
มันไหว
มันเป็นเล่นเกมบดเว้ย
อยากเขาสวย
เป็นจังไดบัดนี้
ถึงตัวก็ได้นอนอยู่ได้นอนก็ทั้งวี แต่ว่าพญานมได้เฮ็ดเก็บเต็มสอบได้พญานมเราเฮ็ด พญานมได้เฮ็ดเกือบได้เต็มสอบเด้อ
ไป
แม่เฮ็ดดีหน่อย เคลียร์เขาเคลียร์
พ่อยโนมบ่อยู่นะคะพี่น้องพ่อยโนมไปเฮ็ดงานบางหันเนี่ย ธิดาพรก็ซักผ้าให้หลาน อาบน้ำให้หลานมาก็แล้วบ่ทันได้ตากอยู่เจ้าหน่อยสิไปตาก
บ่ได้กินข้าวดอกมึงอ้วนแล้วก็กิน
อ้วนแล้วบ่ต้องกินข้าว แพนด้าพี่น้อง หมาตัวนี้ขางูมันเป็นรอยแล้วบ่จ๊ะ
เข้าบ้านมา
งูเข้าบ้านบ่ได้พี่น้องห้ามคลาดสายตาเด็ดขาดนะคะงูบ่ได้เล็ดลอดเข้าบ้านเลยเพราะว่าแพนด้าสกัด ได้ไว้แบบ ที่จริงมันบ่ได้ขานะแม่เนาะ มันเห็นมันอยู่นำเฮาซื่อๆอย่ามันขา
ฮะ
มีแพนด้าปะ ที่จริงอั่นคันมันอยู่ผู้เดียวมันก็สิเห่าซื่อๆแบบไล่หนีอะนะ บัดนี้มันยามมันเห็นเจ้าของมันอยู่นำมันย้านงูมากัดเจ้าของมันก็ฆ่าถิ้มเลย แบบที่ นี่คือนั่งแนว <laughs> ตานั่ง ตานั่งอีหมี บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3:59
อาบน้ำเด้อ มื้อแลงยายไปเที่ยวงานกาชาด
เนท ไปเที่ยวกาชาดกับนุ่นไหม ไปมันมา ชวนยายเร็ว ชวนยายเร็ว ยายไปเที่ยวกาชาดไหม วางสิ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ธิดาพรบ่มีความรัก
ใกล้ถึงจุดหมายแล้วพี่น้อง ให้เบิดนี่บ่ยาย บ่ถึงง่ายดอกค่ะ
สอบนี่ละ
ตากแล้วแล้วก่อนตากจักสอบนี่แม่ ก่อนตากจักสอบ
บ่จากไว้นับ สิแบบบ่อยู่ดอก
เรียบไปอยู่ดอก
เขาไล่เบอร์รี่ทงใดแม่ นางเลิง นาไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่หน้า หน้าบาง
คุณพี่น้อง พ่อใหญ่โส ปล่อยงัวมานำทาง <laughs> โอ้ งัวม่วนนี่เราอะ เอา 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 พ่อใหญ่โส พ่อใหญ่โสไล่งัวมาบ้านนะคะพี่น้อง ทั้งปล่อยทั้งจ่ม ค่ะพี่น้อง อันนี้ข้าวยังเนี่ย
มันหว่านไว้ติดกัน แล้วมันก็เกี่ยวกัน
แล้วแล้วแถวหนึ่งพี่น้อง พ่อใหญ่โสร้านบอกอยู่ หลังจากที่ไล่งัวแล้ว เบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่ข่อย ข่อยอาบน้ำให้หลานมันก็แล้ว ลาวไปนั่งใส่ข้าวอย่างเรียบร้อยพี่น้อง ค่ายบัดนี้ล่ะบัด ผู้เฒ่าเลี้ยงหลาน เรียนไปไสแม่ พ่อเพิ่นก็บ่ว่างนะคะพี่น้อง พ่อเพิ่นไปหาเก็บเงินนั่น ค่าเกี่ยวข้าว ก็เลยให้ผู้เฒ่าเลี้ยงหลาน เลี้ยงซอยกัน ซักผ้าใบบ่ทันได้ไปตากอยู่ จักหน่อยสิไปตาก แม่เฒ่ากับลูกเขย
อะไร
เอ้า เขามันคือแล่น
อ้าว
เอามา เอาอะไรมา
โอ้ย ลงถังบ่รอด ย่านลงพื้นอยู่ ลงถังเนี่ย
เอ้า
โอ้ย
โอ้ย เอา เออ เอา มาแล้วพี่น้อง พี่ ตัวแรกคืออยู่สูงเลยลูกพาคิน อยู่สูงแท้ <laughs> มันยุมหัว โอ้ ช่วงเวียนขยันขันแข็งแต่เนาะ
ยังบ่ได้ไปงานกาชาดเนาะ
<laughs>
มันสิบ่ทันงานกาชาด
เดี๋ยวสิพาไปงานกาชาด อีฝ่าวเด้อ
ไปอีกจักหน่อยเนี่ย
ไปงานกาชาดอยู่บ่ยายแสง ไปงานกาชาดนำอยู่บ่ ไปอยู่ บ่เห็นแล้วเห็นแต่บักเนตรน่ะ
นี่ครับพี่น้องแล้วแล้วครับผมตอนนี้แม่กำลังไปเอิ้นเอาน้องครับ มาใส่ซาเล้งครับพี่น้องว้าวผมบรรยากาศดีดีครับพี่น้องยามแลงแสงสนุว่าวดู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 พร้อมแล้ว <laughs> ครับ พี่น้องเห็นว่าวบ่ ใช่ละนี่ครับ ฟังเสียงสนุว่าวพร้อมพี่น้อง ครับ มาครับบรรยากาศ มาแล้วพี่น้อง ซุปตาดารา ไปตากผ้า มันก็มา มาสาวมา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  มาแม่ใหญ่มา ตากผ้ามันก็แล้วบ่
ศูนย์รวมสุนัข ก็เลยชุดสวยแท้ หนูก็เลยชุดสวยแท้ลูก ไหนไซส์ไหนเออเบอร์4นี่ของนิด อาบน้ำยังนิดอาบน้ำยัง อาบน้ำยังลูก
เจม
อาบแล
เอาบ่ดี้เอาไว้คนละอย่างเด้อ
ว ไหนยายอยู่ไหนไปหายายไป โอ้ก็ได้ชุดสวยแท้ลูก โอ้ได้ชุดสาวดอยมาฝากหลานค่ะพี่น้อง <laughs> ต้องเป็นไรมา
ไปมาคอยรีบโตนมัน
มันหยอกกัน
อันนี้แล้วนี่แล้วนี่
เบสคือสีโสงามแต่เบส
เด็กน้อย
พอบักลอบบี้
ฝุ่นมาโอ้ยบางอันน้อยก็จะยอมเขาฝุ่น ก็สิขี่ข้อมึงเหรอ
อันนี้เพื่อนบักลอบบี้นะคะพี่น้อง ได้สัตว์
เอาเขายังขึ้นก่อน
เอาเขาขึ้นซาเล้งมาเนี่ย
เอาเขา
จงไว้ให้มึงโดยเฉพาะได้นี่ เพิ่นมาบ่ทันให้เขานะพี่น้อง
ไม่ใช่ไม่พอ
เพิ่นอาจจะสิได้กินสิขี่รถ เพิ่นมาบ่ทันให้เขาให้มันอันแบกเขาขึ้นรถพี่น้อง
โอ้ยมายัดคักยัดเนี่ยเขา เบิ่งเลย
เอา
ถือเอาโลด
น้าบ่าวกับพี่อ้าย
ยัดไปอีก เอายัดไปอีก ถ้าเด็กมันแรง
มันเป็นพิษ
มานอนนำ
ข้อยว่าเป็นนักยูทูบเบอร์บัดนี้ สองเครื่อง
มันสิได้หลายสอบอยู่
ยางแตกซะแล้วเนาะ
<laughs> ยางแตกสิได้อยู่เอาซะล่ะ
มาซ้ำนี่เว้ย มันสิหลาย
อีกสี่สอบ
เดี๋ยวมันสิบ่แล้ว
มันสิแตกก่อนยางรถ
แกเราบ่มีแล้วบัดนี้
ยายไล่ไปไสเหรอ กุญแจเหล้าอยู่นำพ่อใหญ่นม พ่อใหญ่นมไปเฮ็ดงานแล้ว เอาไปนอนไว้นานแล้ว เหล้าอยู่ไส ไป <laughs> แตกซะละ อันยางรถ
กรุงเทพฯ บ่ได้พี่น้อง พวกนี้ซื้อมาจากกรุงเทพฯ นะ แต่ว่าคันนี้ซื้อมาจากอำนาจอยู่ รถนี่ คือคอกงัวเอาครับ
นี่คือคอกงัวนะคะ
ใช่
ที่จริงคอกงัวพวกเล้าพวกหยังพวกคอกไก่นี่อยู่หลังบ้านนะคะพี่น้อง เพิ่นย้ายมาอยู่นี่
โอ้ สุนัขก็จะเป็นนับ
ใส่กุญแจมีอยู่บ่ เนี่ย มากันนี่ ตัวกู
เฮ้ย ได้ว่ะ
เอา
ให้ลูกก็ได้ รักเขาไม่ใส่ผู้ชาย
<laughs>
ให้ลูก
ถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวค่อยถ่าย นี่เดี๋ยวค่อยถ่ายให้
โอ้ย หรือมีแห้งอะไรได้
ย่านมันเหี่ยลงที่ หนักโอ้ย น้ำ
มาขึ้นก่อน เออ โอ๊ย มุด
มุด มุด มุด มุด
มุดกัด
มุดกัด มุดกัด
เฮ้ย
หมดกะกัดเว้ย โอ้
รักหมดง่ายไป
ยกขาเมียคือบ่รัก
<laughs> อิหยังก็
ยกขาเมียคือบ่รักกัน
เออหมดกัด
หมดกัดหมดกัด
<laughs>
กัดออกที่หลัง
หมดกระเดย เออเออ
รถเขาคือบ่ถอย
ถอยรถเข้าไปอีกติล่ะ มันจังบ่อัน
โอ้โห <laughs> เกียบเว้ย
<laughs> พี่อ้ายกับน้าบ่าวเพิ่นพี่น้อง
งัดบ่
<laughs>
งัดพ้นเขาเว้ย งัดได้งัดเอาเว้ย
เขาก็บ่เต็มน้ำเต็มเหล้าปานนั้นมันสิงัดเรา
เออโอ้ยยืนอยู่ไสก็มีหมด เรียบร้อยพี่น้อง จังได๋ท้องเวท
แบบมัน แบบนั้น
แบบนั้น มาบัดนี้ จ้าพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ นะยายไล่ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน <laughs> โอ้ย ยกล้อบ่ <laughs> โอ้ย เอาเอาเอา <laughs> ล้อเขินดินอยู่มัน
ยินเหลืองซั่นล่ะ
ผาดโผนบ่
ผาดโผน
เจมส์ เอาข้าวเหนียวสอบนึงเอาไว้หน้าเล้า ข้าวเหนียวสอบนึง ข้าวบะหมี่สอบนึงเอาไว้หน้าเล้า
เอ๊ะ อิหยังซั่น
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสอบนึงกับบะหมี่สอบนึงเอาไว้หน้าเล้า สองข้าวเล้า แล้วเอาไว้ข้าวเล้า
นี่ซั่น เอ๊ะ มาปลูกบ่
เอาไปเบิดล่ะ
วัยรุ่นตีกัน
พู้นไป
วัยรุ่นเรียนยำกันสามคน
<laughs> สามตัว
ผมกำลังสิไปหาหมอซั่น
เออ
ไปฮอดเซ่โลด
<laughs> ว่าเป็นคนตีกันเถียมากัดกัน ไปอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง
พี่น้องนะครับ
ขอเราก่อน
เรียบร้อยแล้วสำหรับการเอาข้าวขึ้นเล้านะคะ
มันยังไม่ติดเลย
ไป
ไฟรถมอไซค์
ติดหยัง
ฮะ มอไซค์ไฟเลี้ยว
โอ้ไฟเลี้ยว
คันนี้บ่
คันแดง ว่าถามเก็บ
โอ้
ใส่กันได้บ่ ไฟเลี้ยว
น่ะ โอ้บ่เป็นน่ะไอเอะ
ไฟเอ็ม
ฮะ ไปไหน
อาบน้ำก่อนครับพี่น้อง เริ่มคัดค่ายแล้วล่ะสิไปงานกาชาด
บาย จะไปงานกาชาด
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ตอนไปตลอดรุ่นน้อย Official แก่นาบ้าครับผม เจมส์น้อย Official ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปอีหยังอีกอะ ฝากติดตามรับชมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็
พาแม่เฒ่าไปงานกาชาดก่อน คือเป็นตาเมื่อยแท้
บ๊ายบายครับผม เมื่อย